เกรนมอเร่แข้งดาวดังจากไบรตันแสดงทัศนะอย่างน่าสนใจว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรซื้อหลุยส์ ซัวเรซยอดสไตรเกอร์ของบาร์เซโลนามาเสริมทัพเพื่อสร้างทีมที่สมบูรณ์แบบในซัมเมอร์นี้ ผมยอมรับว่ามาซิยาวมีดีพอที่จะเล่นเป็นตัวจริงให้สามประสานแดนหน้าแมนยูไนเต็ดชุดปัจจุบัน ขณะที่โซชาเองก็พร้อมสลับเขากับนักเตะคนอื่นให้ทดแทนกันได้ทุกตำแหน่งทั้งตัวกลางและด้านกว้างตามจังหวะของเกม แต่จากมุมมองของผมเชื่อว่ามาซิยาวกับแรดฟอร์ดจะเค้นศักยภาพออกมาได้มากกว่าหากปล่อยให้เขาทำจากริมเส้นและมีสไตรเกอร์หมายเลขเก้าเก่งๆคอยประสานอยู่ตรงกลางคุณลองคิดภาพเอากันแล้วกัน ถ้าพวกเขามีกองหน้าอย่างรุดฟานนิสลอยอยู่ด้วยจะบุกกันมันแค่ไหน นั่นคือสิ่งที่แมนยูต้องการมากณเวลานี้ฉะนั้นโซชาควรซื้อราอูลคิมิเนสหรือไม่ก็หลุยส์ ซัวเรซจากบาร์เซโลนาเข้ามาเสริมทัพจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบขั้นสุด เป่ามือลั่นแข้งบาซ่าคอนเฟิร์มซบแมนยูทางอินสตาแกรม ดูเหมือนว่ามาร์คคูราโดจะยืนยันถึงการย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทางอินสตาแกรม ทั้งนี้ปากหลังวัย สิบหก ปีได้ปฏิเสธสัญญาอาชีพกับทางบาร์เซโลนาเพื่อจะย้ายไปร่วมอะคาเดมี่ของปีศาจแดงในฤดูกาลหน้า เชื่อกันว่าปากหลังรายนี้ได้ปฏิเสธข้อเสนอ สาม ปีในถิ่นคัมป์นูนั่นหมายความว่าปีศาจแดงต้องจ่ายค่าชดเชยเล็กน้อยให้กับทางยอดทีมแห่งกาตาลันเพื่อนำแข้งรายนี้มายังอังกฤษ และตัวคูราโดเองได้ยืนยันถึงการย้ายมาร่วมถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยการตอบโพสต์ทางอินสตาแกรมของบรูโน่ แฟร์นันเดสหลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายแพ้ให้กับเซบีย่า สองหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เฟร์นันเดสก็โพสต์ว่า น่าเสียดายที่การเดินทางของเราในยูโรปาลีกจบลงที่นี่ มันไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังเราต้องการเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศและต่อสู้เพื่อถ้วยรางวัลที่เราต้องการ เราขอแสดงความยินดีกับเซบีย่าที่ผ่านเข้ารอบชิงแต่เรายังเล่นได้ดีกว่าและไม่สมควรที่จะหยุดตรงนี้ ตอนนี้ถึงเวลาพักผ่อนและทบทวนตัวเองเพื่อให้เรากลับมาแกร่งยิ่งขึ้นและบรรลุเป้าหมายที่เราตั้งไว้สำหรับฤดูกาลหน้าขอบคุณเพื่อนร่วมทีมและทีมงานทุกคนที่ต้อนรับผมเป็นอย่างดีในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ผมหวังว่าจะได้เรียนรู้และเติบโตไปพร้อมๆกับพวกคุณในทุกวันเราจะพิชิตแชมป์ต่างๆมากมายในอนาคต เราแพ้ด้วยกันเราทำผิดพลาดด้วยกันและเติบโตไปด้วยกัน จากนั้นคูราโดก็ได้เข้ามาตอบโพสต์ดังกล่าวว่าพวกเราสู้ต่อพร้อมอีโมจิกล้าม โดยแมนยูไนเต็ดยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการถึงการเซ็นสัญญากับคูราโดที่ใช้ชีวิต เก้า ปีในแคมป์เยาวชนของบาร์เซโลนา เขาได้รับการคาดหมายว่าจะเป็นหนึ่งในแข้งที่มีอนาคตสดใสที่สุดที่แจ้งเกิดมาจากลามาเซีย ตำแหน่งหลักของเขาคือแบ็คขวา และสามารถทำผลงานได้ดีในทีมเยาวชนของบาร์เซโลนา และคาดว่าจะได้รับการเลื่อนชั้นเป็นชุด บี ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ดาวเตะชาวสเปนกำลังจะแยกทางกับบาร์ซ่าและมุ่งหน้ามาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ โดยเขาได้บอกลาบาร์ซ่าที่เขาอยู่มาตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบเมื่อเดือนกรกฎาคมว่า มันไม่ง่ายเลยที่จะออกจากทีมที่มอบทุกอย่างให้กับคุณ บาร์เซโลนาเป็นบ้านหลังที่สองของผม ครอบครัวที่สองของผม ที่ที่ผมได้รับการฝึกฝนในฐานะนักเตะและในฐานะคนคนหนึ่งด้วย วันนี้ผมคงต้องบอกลา แต่ก่อนไปต้องขอขอบคุณแต่ละคนที่ช่วยผมมาตั้งแต่ที่ผมเริ่มต้นในปี สองพันสิบเอ็ด ผมโชคดีที่ได้แบ่งปันความรักของผมกับผู้คนที่ยอดเยี่ยมที่ผมได้รับการเชื่อมโยงตลอดเวลา เราเริ่มต้นจากการเป็นเด็กที่ต้องการแค่วิ่งไล่บอลเท่านั้น และผมก็ต้องบอกลา เก้า ปีผมสามารถเรียกพวกเขาว่าเป็นเพื่อนได้ มีเพียงเราเท่านั้นที่รู้ว่าโชคดีแค่ไหนกับโค้ชทุกคนที่เราฝึก และช่วยให้เราทำตามความฝันของเราต่อไป ทุกขั้นตอนมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด ส่วนของผมนั้นหลังจากไตร่ตรองกับครอบครัวของผมมานาน มันก็ถึงเวลาแล้ว การจากไปคือความทรงจำที่ลบไม่ออก ซึ่งจะติดตัวผมไปตลอดกาลรวม ห้า แข้งส่วนเกินของแมนยูที่กำลังมีลุ้นแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกและยูโรปาลีก รายการใหญ่ของยุโรปตอนนี้มีทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและยูโรปาลีกซึ่งได้เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศ ในถ้วยใหญ่เป็นแปแอแชร์ที่ต้องวัดคมกับบาเยิร์นมิวนิกส่วนถ้วยเล็กเป็นเซบีย่าที่จะดวลกับอินเตอร์มิลาน ขณะที่แมนยูไนเต็ดนั้นต้องจอดป้ายทิ้งไว้ในรอบรองชนะเลิศยูโรปาลีก แต่ทว่ามีอดีตเด็กเก่าของพวกเขาจำนวนหนึ่งที่มีโอกาสไปถึงนัดชิงดำของทั้งสองถ้วย งานนี้สื่อดังอังกฤษอย่างเดอะซันได้รวบรวมรายชื่อ ห้า นักเตะที่เคยเป็นส่วนเกินของปีศาจแดง แต่ตอนนี้กำลังมีลุ้นคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกและยูโรปาลีกมาให้ชมกันครับ อังเดเอเรล่า เอเรล่าย้ายจากแอตเลติกบิลเบามาร่วมทัพแมนยูด้วยค่าตัว ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบสี่ โดยเขาคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของสโมสรในฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด และช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ลีกคัพและยูโรปาลีก ซึ่งเขาก็ได้รับรางวัล Man of the Match ในเกมนัดชิงอีกด้วย แต่การมาของเนมันยามาติชในซัมเมอร์ สองพันสิบเจ็ด ทำให้ดาวเตะชาวสเปนิชลงเล่นเป็นตัวจริงน้อยลง ก่อนที่เจ้าตัวจะตัดสินใจย้ายไปเล่นให้กับแปแชร์แบบไม่มีค่าตัวในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเก้า อังเคล ดิมาเรีย มีความคาดหวังมากมายเมื่อแมนยูทุ่มเงิน ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์ให้กับเรอัลมาดริดในการคว้าดิมาเรียในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งเขาก็เริ่มต้นได้ดีกับการยิง สอง ประตู แต่ไปไปมาๆฟอร์มกลับถอยหลังลงคลอง และเริ่มมีปัญหากับหลุยส์ฟันเกา โดยในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลดาวเตะอาร์เจนตินยิงไปแค่หนึ่งเกมในเกม เอฟ เอ คัพ และเดือนกรกฎาคม สองพันสิบห้า เขาก็ไม่ยอมขึ้นเครื่องบินไปทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริการ่วมกับทีมแต่ดันไปโผล่เซ็นสัญญากับแปแชร์ในอีกไม่กี่วันต่อมา โรเมลู ลูกากู ลูกากูย้ายจากเอเวอร์ตันไปร่วมทัพแมนยูเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ เขาทำไป สิบ ประตูจาก เก้า นัดแรกให้กับปีศาจแดง ทำลายสถิติของเซอร์บ๊อบบี้ ชาลตัน และจบฤดูกาลแรกของเขาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด โดยการทำไป ยี่สิบเจ็ด ประตูรวมในทุกรายการ แต่หลังจากโชเซ่ มูรินโญ่ถูกปลด ดาวยิงทีมชาติเบลเยียมก็ไม่เคยเอาชนะใจของกุนซือคนใหม่อย่างโอเลกุน่าโซชาได้เลย ทำให้ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับอินเตอร์ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า และกลับมาโชว์ฟอร์มเก่งอีกครั้งกับผลงาน สามสิบสาม ประตูในฤดูกาลนี้ และเป็นกำลังสำคัญช่วยให้ทีมมีลุ้นคว้าแชมป์ยูโรปาลีกอีกด้วย แอชลีย์ ยัง แอชลีย์ ยังย้ายจากแอสตันวิลล่าไปอยู่กับแมนยูตอนที่ยังเป็นปีกฟอร์มแรงเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่คว้าแชมป์ลีกครั้งสุดท้ายในปี สองพันสิบสาม ก่อนเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจะวางมือไป หลังจากนั้นเขาก็ถูกจับมาเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้าย มาถึงในยุคของโซชา เขาไม่ใช่คนสำคัญอีกต่อไป มกราคม สองพันยี่สิบ เจ้าตัวตัดสินใจอำลาทัพปีศาจแดง หลังจาก แปด ปีกับการลงเล่น สองร้อยหกสิบ นัด ไปสู่ความท้าทายใหม่อย่างอินเตอร์และดาวเตะวัย สามสิบห้า ก็ตอบแทนทัพงูใหญ่ด้วยการทำ สี่ ประตู สี่ แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ อเล็กซิส ซานเชส แมนยูสร้างความฮือฮาด้วยการคว้าอเล็กซิส ซานเชสมาร่วมทีม โดยสลับขั้วกับเฮริก มาคิทยาน ที่ไปเซ็นสัญญากับอาร์เซนอล ซึ่งปีศาจแดงก็ได้มอบเสื้อหมายเลขเจ็ด พร้อมค่าเหนื่อย ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับดาวยิงชิลี แต่แฟนบอลแมนยูกลับไม่เคยเห็นฟอร์มเก่งในแบบที่ซานเชสเคยเล่นให้กับอาร์เซนอลเลยสักครั้ง แม้มูรินโญ่หรือโซชาจะพยายามมากแค่ไหน เขายิงได้เพียง สาม ประตูในพรีเมียร์ลีก ก่อนย้ายไปอยู่อินเตอร์แบบยืมตัวเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันสิบเก้า และไม่แน่ว่าเขาอาจจะได้แชมป์ยูโรปาลีกมาเป็นของขวัญในการเซ็นสัญญาถาวรกับทัพงูใหญ่ ลุยซาฮา อดีตหัวหอกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุ ปีศาจแดงทำผิดพลาดร้ายแรงที่เมินเอดิสันคาวานี่ พร้อมเชียร์ให้แมนยูคว้าตัวมูซาเดมเบเล่กองหน้าลียงมาร่วมทัพ หลุยส์ ซาฮาอดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดสโมสรแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าปีศาจแดงทำพลาดที่ไม่ได้ให้ความสนใจในตัวของเอดิสัน คาวานี่กองหน้าประสบการณ์สูงชาวอุรุกวัย คาวานี่กลายเป็นนักเตะไร้สังกัดหลังหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงไปเมื่อช่วงเดือนมิถุนาที่ผ่านมาซึ่งเขาก็มีข่าวกับหลายทีมเช่นเบนฟิก้าและลีดยูไนเต็ด ซึ่งกระแสข่าวในตอนนี้ก็เทไปในทิศทางที่ว่าแข้งวัย สามสิบสาม กำลังที่จะเซ็นสัญญากับเบนฟิก้าแล้ว ผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดกำลังทำพลาดที่ไม่เซ็นสัญญากับเอดิสัน คาวานี่ในซัมเมอร์นี้ ผมตามดูเขามาหลายปีและผมก็ช้ำใจมากๆที่มาดูเหมือนกับว่าแมนยูไนเต็ดไม่ได้สนใจในตัวเขาเลย สำหรับผมแล้วคาวานี่เป็นคนที่เหมาะกับพวกเรามากที่สุดในซัมเมอร์นี้เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ในการทำประตูที่ยอดเยี่ยมและความเป็นผู้นำของเขาก็จะเป็นสิ่งที่ล้ำค่ากับทีมเขามีคุณภาพหลายอย่างที่หาได้ยากมากๆจากบรรดานักเตะที่อยู่ในตลาด